สวัสดีครับเพื่อนๆเมื่อวานว่าจะถ่ายให้ดูนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยมาถ่ายวันนี้แล้วกัน นะครับ ก็ พื้นที่ที่บอกว่าผม ปริมาณอ้อยผมมีเพียงพอแล้วนะครับคราวนี้ผมจะลด ลดพื้นที่ ลดพื้นที่การปลูกอ้อยลงไปนะครับ ตรงนี้ประมาณ สองงานนะ พื้นที่ที่ผมเคลียร์อ้อยออกนะมันเป็นอ้อยล้มนะครับอ้อยล้มแล้วก็ไม่ล้มด้วยแหละแต่ว่าผม อ้อยอ้อยไหนที่มันล้มเน่าเสียหายผมก็จะตัดแล้วก็กองไว้แล้วจะเผาทิ้ง นะครับเนี่ย นะเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยทำ คนเดียวนะครับใช้เวลาหนึ่งวันในการ เอาอ้อยมากองนะครับเนี่ย ตัดไหนที่มันล้มระเนนาด ตอนที่มันล้มอันนี้นะมันไม่ได้เป็นระเบียบอย่างนี้ครับมันก็เต็มล้มราบกับพื้น ผมก็วันที่เผาเนี่ยก็คือเผา นะเผาหนึ่งเผาวันเผาเนี่ยเผาช่วงบ่ายๆนะจนถึงเย็นผมก็ เคลียร์ได้นิดหน่อยนะแล้วก็มาต่ออีกวันถัดมาก็คือเมื่อวันก่อนนะ แล้วก็มาตัดอ้อยกองไว้แบบนี้นี่ ตัดอ้อยที่มันล้มเน่านะครับที่มัน มันเป็นอ้อยที่มันล้มระเนนาดที่มันโดนพายุที่มันแปลงมันเสียหายนะครับแล้วไม่ได้จัดการต่อสักทีมันก็จะ ไม่โตมันก็จะรกเป็นรังหนูดงหนูอยู่ตรงนี้คราวนี้ ผมก็เลย จัดการโดยการเผาแล้วก็ เคลียร์ นะครับอ้อยที่มันเสียหายนะครับ แล้วผมก็จะเผาอีกรอบนึงแต่ว่าตอนนี้มันยังเผาไม่ได้เพราะว่าผมมันพายุเข้าสามวันแล้ว นะครับ เชื่อไหม ตกอ่าเผาเสร็จปั๊บฝนตกปุ๊บเลย ไม่ถึงประมาณยี่สิบนาทีอ่ะเผาเสร็จหมดปั๊บฝนมาเลยโอ้โห อะไรขนาดนั้นเป๊ะขนาดนั้นเลย นะครับส่วนนี้ก็เป็นอ้อยที่จะ ใช้พื้นที่แค่นี้พอนะฮะแล้วก็ดูแลดีๆเอานะตรงนี้ประมาณ งานกว่าๆนะครับงานกว่าๆไม่ถึงสองงาน นะเดี๋ยวจะเอาดูแลแบบดีๆเพราะว่ามีระบบน้ำไงฮะ แล้วก็อันนี้ตรงนั้นเป็นอ้อยอ้อยพันธุ์ พันธุ์อ้อยต่างๆสิบกว่าสายพันธุ์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ผม เอาอ้อยออกนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวจะเป็น จะเป็นหญ้าครับจะเป็นหญ้า จะเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย บริเวณนี้นะครับ จะเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์ แล้วก็อาจจะมีอ้อยด้วยหน่อยนึง จะเป็นอ้อยสักหน่อยนะเป็นอ้อยส่วนหนึ่งนิดๆแล้วก็เป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์นะเพราะว่า ต้องลดพื้นที่ลงนะเพราะว่าอ้อยเราเหลือเฟือแล้ว นะครับ บริเวณแปลงนู้นมันก็ได้ผลผลิต นะแปลงตรงนู้นนะครับ ส่วน แปลงตรงนี้เราก็ได้ผลผลิต นะครับผมคั้นเองผมเหลือนะครับ มีเพียงพอนะมีเพียงพอไม่ต้องห่วงเลย นะครับอ่า นี่ส่วนตัวนี้ก็จะเคลียร์ออกนะครับเดี๋ยวไถต่อ แต่ว่าตอนนี้ยังไถไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอากองอ้อยออกก่อน ออกโดยการเผาครับ ไม่เผาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะใช้วิธีไหนกำจัดออก นะฮะเนี่ย ใช้เวลาหนึ่งวันนะครับคนเดียวเนี่ย ไอ้ลิ้นห้อยเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะเคลียร์เป็นอย่างอื่นนะครับจากการแปลงครับในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วก็ อ้อยเรามันมีเพียงพอนะครับต่อ การใช้งานของเราแล้วเพราะนั้นต้องลดพื้นที่ลงปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ หญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยผมจะเอาเป็น พันธุ์ ซูเปอร์ลีฟท้ายเขื่อนนะครับ หญ้าเนเปียซูเปอร์ลีฟท้ายเขื่อน นะครับ ท้ายเขื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูด ถึงที่มาของพันธุ์มันเออเอาไว้คลิปคลิปที่ว่ามันมีหญ้าก่อนนะตอนนี้ยังไม่มีหญ้าพูดไปมันจะดูไม่เห็นภาพนะครับ เอ่อ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปนู่น จัดการแปลงจัดการแปลงอ้อยตรงนู่นต่อ นะครับจะไปลอกกุ้งลอกกาบ แต่งสักหน่อยนะครับวันนี้ไม่มีแดด แล้วก็ถ้าฝนไม่ตกดูพยากรณ์ล่าสุด ในช่วงเย็นๆเนี่ย ในพรุ่งนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็จะ ต้องไปขายน้ำอ้อยตลาดนัดนะ ที่เป็นนัดวันพุธนะครับวันนี้วันอังคาร แต่ดูพยากรณ์ก่อนถ้ามันฟ้ามันไม่เปิดก็อาจจะไม่ไปนะครับ แล้วก็จะทำงานในสวนต่อแต่ถ้าทำงานในสวนแล้วพอมาดูพยากรณ์ช่วงเย็นเดี๋ยวก็จะตัดอ้อยตอนเย็นเลย แล้วก็ไปนั่งปอกคืนนี้นะครับ โอเคครับผมนี่ฮะ ลดพื้นที่การปลูกอ้อยลงนะครับปลูกอย่างอื่นนะครับซึ่ง ก็ เป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์นะ ผมก็ขายได้ด้วยแล้วก็เลี้ยงสัตว์ในครอบครัวได้ด้วย นะครับโอเค ต้องปรับตัวครับต้องปรับตัว อย่าให้พื้นที่มัน ถ้ามีอ้อยมันก็จะขายไม่ได้ใช่ไหมถ้าไปขายโรงน้ำตาลไม่เอาผมไม่ขายครับเสียศักดิ์ศรีครับเอาอ้อยคั้นน้ำไปขายโรงงานน้ำตาล ผมไม่ยอมรับใช้นายทุนเด็ดขาดนะฮะ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อ่านี่ อ้อยแปลงแรก นี่นี่ผมจะเอาพวกนี้คั้น เหลือเฟือครับ ดูแลดีๆมันก็เหลือเฟือละ ตรงนี้ไม่ได้ลอกกาบมันยังไม่เห็นชัดนะครับ แต่ถ้า ลอกกาบแล้วมันจะเป็นกอสวยงาม อ่ะเดี๋ยวถ่ายดูสักหน่อย เดี๋ยวเดินลงไปถ่ายให้ดู ว่า ตรงที่ลอกกาบ ความสมบูรณ์ของมัน นะครับนี่ น้ำดีก็ อ้อยก็ดีครับ สมบูรณ์ครับ แต่ช่วงที่ยังไม่ได้ดูแลน้ำก็ ป้องสั้นหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่ครับ นี่ ก็จะใช้อ้อยพวกนี้แหละคั้น นะ นี่ครับโซนโซนลอกกาบเป็นโซนในป่านี้ นี่ในป่านี้ นะครับ โอเค ไปทำสวน ไปทำสวนแปลงนู้นกันต่อ แปลงนี้ขุดร่องน้ำครับนี่ ขุดร่องน้ำอ้อยก็อยู่เป็นโคก น้ำดีครับ น้ำดีโตไว เดี๋ยวพุ่งฟูดสูงแล้ว สองเมตรสามเมตรแล้ว นี่อ้อยแปลงนี้เหลือเฟือครับเหลือเฟือดูแลดีๆไม่ต้องมีเยอะไม่ต้องปลูกเยอะครับดูแลดีๆก็มีอ้อยเหลือเฟือ โอเค ทานเองก็ไม่หมดแล้วโอเคนะครับบายทำสวนต่อนะครับสวัสดีครับ <laughs> ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวปลูกหญ้าสักหน่อยดีกว่า มันเป็นร่มครับ อ้อยไม่ค่อยดีมันเป็นร่มเลยไปหน่อย อ้าว ครับ ไปทำสวนต่อสวัสดีครับ